อืม ได้ ทำไมคุณพ่อไม่รับสายนะ โอเคใจก็ไม่รับสาย หมวดเฉิน
ดรเสี่ยง
คุณทำฉันกลัวแทบตาย
กลัวอะไรเหรอ
ดูโคมไฟสิ ติดติดดับดับแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวผมดูให้ อ๋อปลั๊กไฟมันหลวมเนี่ยไม่ต้องกลัว
อ๋อขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
คุณมาได้ไงเนี่ย
ผมเหรอ แค่ผ่านมาเป็นห่วงคุณเลยแวะมาดูคุณยังอยู่จริงด้วย
แค่ผ่านมาที่นี่มันไกลมากเลยนะ
นั่นแหละอ๋อ ไหนว่ามีรปภไงเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาไม่เจอสักคนเลย
จือชิงบอกว่าคืนนี้ที่โรงพักงานยุ่งแล้วคุณมานี่ได้ไง จะว่าไป คืนนี้ที่นี่ดูแปลกๆทึมๆหมวดเฉินไปเป็นเพื่อนซื้อเครื่องดื่มหน่อยสิ
อยากดื่มอะไรเหรอ
อ่ะนี่ไง ช่วยถือหน่อย
ตั้งเยอะแยะดื่มหมดแน่เหรอ
มีตั้งหลายรสชาติที่ฉันยังไม่เคยลองชิมว่าจะลองดูหน่อย <laughs> อืม อ่าเมื่อก่อนนะ ฉันยังไม่เคยซื้อน้ำอัดลมรสพวกนี้มาดื่ม แต่พอได้ลองแล้วก็ไม่เลวแฮะ อันที่จริงได้เปลี่ยนไปมองโลกในมุมอื่นดูบ้าง มันก็ดีเหมือนกันนะ หมวดเฉิน ลองชิมดูสิ
ได้เลย หากเราไม่รู้ว่าถูกปากหรือเปล่า ก็ต้องลองชิมดู รสที่ดื่มเป็นประจำทุกวันอาจจะไม่ถูกปากที่สุดก็ได้ โอเคใจก็ดีนะ กระตือรือร้นเปิดเผยแถมยังซื่อสัตย์ แต่คนซื่อก็ใช่ว่าจะเป็นคนไม่ดี ผมรู้ว่าคุณชอบโอเคใจ แต่ผมก็โอเคนะ พิจารณาผมหน่อย ผมจะรอนะ
ตั้งตัวไม่ทันเลย หมวดเฉิน ขอบคุณสำหรับความหวังดี แต่ตอนนี้ฉันก็พยายาม ปรับความรู้สึกอยู่ ไม่รู้ว่าต้องปรับอีกนานแค่ไหน แต่ยังไงก็ ขอบคุณค่ะ
ผมเข้าใจ ในที่สุดผมก็เข้าใจแล้ว ว่าใหญ่ตัวเล็กรู้สึกยังไง
อ๋อ นี่ก็ดึกแล้ว ฉันต้องไปทำงานต่อ
คุณนี่ลุยงานยิ่งกว่าตำรวจอีก
นั่นสิ ขอบคุณมากนะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนฉัน
ยินดีเสมอผมไปส่งนะ
อืม